สวัสดีครับผม วันนี้จะพามาดูนะครับ นะครับ ผมพังสุพรรษานะครับผม นี่นะครับผม ครับพังสุพรรษานะครับ ผมช้างด่างนะครับ ผมนะครับ สีด่างสีขมิ้นนะครับ ผมนะครับเพิ่งมาอยู่นี่ได้เดือนเดือนหนึ่งนะครับ ผม อ้วนมากเลยนะครับ ผมนะครับ นะครับ ผมเป็นช้างสี ทองนะครับ ผมนะครับ ช้างด่างนะครับ ผมสีขมิ้นนะครับ ผม นี่นะครับ จุดเด่นของเขานะครับ ผมจะเป็นหน้าสีทองนะครับ ผมใบหูสีทอง ส่วนตานะครับ ผมตาของเขาเนี่ยจะเป็นสีส้มๆนะครับ ผมสีส้ม ผสมสีขาวนะครับ ผมนะครับ หรือว่า เป็นตาสีเพชรนะครับ ผมนะครับ นะครับ ผม นี่นะครับ ผม เล็บขาวนะครับ ผมนะครับ ช้างเชือกนี้เนื้อหนังดีมากเลยนะครับ ผมนะครับ เป็นช้างด่างนะครับ ผมนะครับ นี่นะครับผม นะครับขนหางก็จะมี หางดอกนะครับ ผมมีหางดอกประมาณ สามสี่ เส้นนะครับ ผม นะครับ ครับผมใต้ท้องก็จะด่างด้วยนะครับ ผมนะครับ ด่างเยอะมากเลยนะครับ ผม นะครับ ขนก็จะเป็นสีส้มนะครับ ผมนี่นะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ผมจะมองเห็นเป็น สีส้มนะครับ ผสมสีขาวนะครับ ผม นี่นะครับ ผม นะครับ จะมองไม่ชัดนะครับ ผม นะครับดูตานะครับ ผม มาดูฝั่งนี้นะครับ ผม นะครับ ผม ครับเป็นช้าง ด่างนะครับ ผม นะครับ นะครับ ผม ลักษณะผิวก็จะ คล้ายๆพายเอกชัยนะครับ ผม นี่นะครับ ผม ตอนนี้อ้วนมากเลยนะครับ ผมนะครับ นะครับเพิ่งมาอยู่ได้เดือนเดียวอ้วนมากเลยนะครับ ผมนะครับ พังสุพรรษานะครับ ผมนะครับ นะครับ ผมกินหญ้าดีกินสับปะรดดีนะครับ ผมอยู่นี่ นะครับ นะครับช้างเชือกนี้ไม่มีตำหนินะครับ ผมนะครับ นะครับ ผม ครับ จะเป็นช้างด่างนะครับ ผมจนถึงปลายงวงเลยนะครับ ผม นะครับ นะครับผมอายุ สามสิบหก ปีนะครับ ผมนะครับ ช้างเชือกนี้นะครับ ผม มีลูกมาสองเชือกแล้วนะครับ ผม ลูกเชือกแรกเป็น ตัวเมียนะครับ ผมนะครับ ส่วนเชือกที่สองเป็นตัวผู้นะครับ ผมเป็นช้างสีโดนะครับ ผมเชือกที่สอง นะครับ นะครับ ผมล่าเริงมากเลยนะครับ ผม ครับ สวัสดีครับ